ไอ้พี่น้องบอกว่าเราจะไม่แต่เล็กปูนี่อีปีกัน ปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายมาซอยข่อยแน่ แล้วสมันแต่เลยบ่อยสิมากินโซ่อีกแล้วมื้อนี้สิมากินหยัง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่ก่อนสิกินต้องสวัสดีก่อนแม่นว่าจ้า อันนี้คือหยังอันนี้เป็นหมกฮวกหมกฮวกใส่อันใส่ฟอยใส่ฟอยเป็นมันฟอยกวดเงี้ยนเด้กระดาษฟอยพี่น้องกระดาษฟอยหมกฮวกใส่กระดาษฟอยโบ้เลยสมัยจันได้เปิดกันมาที่นี่พุ่น เฮ็ดสุกใหม่ๆ โอ้ ฮ้อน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  โอ้โอ้ฮ้อน ฮ้อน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  เทใส่กันนี่เลยเนาะเทใส่กระทะเลยเนาะโอ้ยเทใส่อันนี้เลยเนาะ โอ้พุ่นอ่ะ อันนี้อย่างก็ละเทใส่อัน เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะนี่ถาดถาดวัดถาดไปเพ้นไหมจ้ะ เทใส่ถาดไปเพ้นวัดหนึ่งบ่ อันหวกได้นี่ ใส่ขมิ้นพอมันเลี้ยงอุ้ยหุยแม่จ้ามันหอมอุ้ยอุ้ยแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าโอ้ บ่ไม่ได้ซื้อใบตองไม่ได้ซื้อใบตองก็เลยอันเฮ็ดใส่กระดาษฟอยล์เอาโอ้แม่จ๋าพุ่นน่ะมันมันเหี่ยวโอ้บ่เหี่ยว ซื้อใส่กระดาษฟอยล์แล้วผู้ใดบ่มีใบตองเด้อจ้ะ บ่มีใบตองไม่ได้ซื้อใบตองนี่กระดาษฟอยล์ก็ใส่ได้ที่บอกให้พุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวได้ไปเอาซ้อนมาแป๊บนึงมาแล้วมาแล้วบู๊เป็นตาแซ่บบ่ พุ่นน่ะมีน้ำพร้อมเพราะมันอยู่ในกระดาษฟอยล์ไหมจ้าน้ำมันบ่ออกไหมน้ำอยู่ในกระดาษฟอยล์ได้เห็นบ่โอ้พี่น้องเอ้ย ไม่กินน้ำกัน มกหวกหรืออ้อหวกเลยล่ะ มกหวกสิไปฝากป้าขอชิมก่อนมาถ้าได้ชิมได้นี่ อืมพี่น้องเอ้ยแซ่บ นวลนวลนวล อืม พี่น้องมามากินน้ำกัน เชียดสวัสดีจ้ะพี่น้องทุกผู้สู่คนเป็นไหนหมู่บ้านโอ้ถึกเลขคักถึกเลขแน่ ถึกคักถึกแน่ บ่มียายจะพูดดิ แฟนคลับ แฟนคลับถึกถึกคักถึกแน่พี่น้องเอ้า ถึกอีหลีถึกอีหลอนี่พี่น้องเอ้ยแผงแตกทุกแผงเลยลอตเตอรี่กับพักถึกคัก ทั้งอันสามโตหน้าสามโตหลังทั้งสองโตโอ้ย ดีบ่ดีบ่ถึกรางวัลที่หนึ่งกันเนาะพี่น้องเนาะงวดหน้าถึกรางวัลที่หนึ่งกันเด้อ นี่มาหามาอุดหนุนยายชมพู่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเบอร์เบอร์เงินเบอร์ทองคือว่าน่ะเอาเอานี่เข่าเข่าเข่า เปิดแผงแล้วเปิดแผงแล้ว มาพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนกันไทยช่วยไทยไทยรักไทย เราต้องช่วยของไทยโบ้เดี๋ยวจะไม่ตาได้เข่าไหมเข่างามค่ะ เข่างามไม่เจ้าของเลยเป่าคาถามหายมให้แฟนคลับรักแฟนคลับหลงหลงมาหายายชมพู่หลงมาแล้วหาตังแอลก็ว่าเพียง เลิศสะแมนแตนเลย ได้เบิ่งข่าวบ่อืม ข่าวอันน้องแตงโมตกน้ำโอ้ย คนที่ตอแหลกับตอแหลแบบว่าตอแหลแบบบ่บรรยะบรรยังโอ้ยตอแหลอีหลีตอแหลอีหลอนี่ ตอแหลอีหลีตอแหลอีหลอนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อน สร้างหัวปวดมันตอแหลไปหมดมันหนีกรรมบ่พอมันหนีกรรมบ่พ้นมันไม่หนีกรรมบ่พอมันหนีกรรมบ่พ้นดอกตอแหลไปหมด อืม อืม หมกฮวกอืม ใส่นั่นไหม ใส่บักเขียใส่ถั่วพู จังโมงเหรอโอ้บ่ายสองนี่เขาเที่ยงนี่นี่เขาเที่ยงบ่ายสองโมง ใส่บักเขียใส่ถั่วพู พี่น้องเอ้ย คำเขาตีหัวหมาตาย อืม อืม ตำเคียง ใส่บักพริก หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่าว่ามันขิงเด้ข่าใส่ข่า ตำใส่กันอืม ใส่ผงชูรส วันนี้เวลามาปรุงมาคนเข้ากันใส่ปลาแดกนี่ใส่นี่พอโอ๊ยมือสั่นปันขี้เหล่าใส่ยังก็หลันแอนเพื่อน ผักอีตู อืม หวกอืม อืม หวกบ้านเฮาเนี่ย อืม เอาไหม บอกอยู่กิน แฟนเขาบอกร้านอยู่ไหนอยู่ไหนได้กินหวกได้กินกบได้กินเขียด ออสเตรเลีย ออสเตรเลียสมัยนี้เป็นโลกออนไลน์ อยากกินอย่างก็สั่งเอาติล่ะมันบอกอืม ปุ่นอ่ะอืมโอ้ยมือสั่นมือสั่นไปกินเหล้า อืม อืม แซ่บอืม แซ่บ มันนัว มันนัวปลาแดกไปที่มันอืม ต้องดื่มนม ดื่มนมเสมอเด้ ขันย่ำเช้าบ่ได้ดื่มนมก็ดื่มน้ำเว้นขันย่ำเว้นบ่ได้ดื่มก็ดื่มน้ำแรง บ่ดื่มบ่ได้ผัวด่าอืมผัวประกอบใส่หัวเอา มื้อเช้าก็โดนด่าเพราะอย่างว่าตื่นเช้าโพด ตื่นมาทำความสะอาดบ้านหกโมงเช้าอืม แซ่บ มือได้ลูกเศร้านะโดนผัวด่าเสมออืม มาด่าซื่อๆเด็กเครียดให้หาความ ถ้าว่าเป็นเพราะซ้ำไหน นี่ เครียดเพราะยังเมียบ่นอนนั่น เมียลุกตะเศร้าเออบ่มีคนกอดอีหลีต่อเป็นสั่นฝรั่งแทบทุกคนเด้อืมเมียลุกเศร้าบ่ได้ จม อันลุกเศร้าบ่มีคนกอดนอนคนเดียวเหงาอีหลีเด้เออ เครียดงอนอืม มันบ่เล่นเด้อีหลี ผู้ใดมีผัวฝรั่งถึง ลองเอ้ย บอกคือคนไทยเขาเด้คนไทยนี่ตื่นแต่เช้า ไปทำมาหากินอืม มาตื่นสายมันมาทันหมู่เพิ่นน้องมาทันกิน <laughs> ไปฝรั่งไปลูกสาวบ่ได้เห็นว่าเสาร์วันอาทิตย์แค่ว่าพี่น้องก็ต้องลุกสายๆอืม อืม ครับ อืม บ้านช่องก็สะอาดสะอาด มึงเอาแต่ทำความสะอาดอืม ตื่นเช้าสิ ตั้งแต่กับสองมือตื่นเสีย สามมือตื่นเสีย ตื่นเช้าทำความสะอาดเนี่ย สองมือทำความสะอาดเทียสามมือทำความสะอาดเทีย เช็ดถูเช็ดถูกวาดถูถูหัน พวกเลยจม <laughs> ที่นี่เลยพี่น้องเป็นตะนายผัวเนี่ย ก็เลยวางเนี่ย แต่สร้างว่าเอาเมียขี้ข้านเนาะเนาะ ไม่ต้องเฮ็ดหยังเลย นอนกอดแมมตะกัน กวาดบ้านถูบ้านไม่ต้องเฮ็ดหยังกินหรอก นอนกอดตะกันมัดมือมัดขึ้นอืมวะ นี่ตัวเป็นสั้น <laughs> เจ้าต้องเอาเมียขี้ข้านแล้วเจ้ายาวเมียขยันที่ข่อยได้สนอก <laughs> อืม คำเดียว ตื่นมานั่งเศร้า ตื่นเขาก่อน ให้กับข้าวเศร้าไว้ ลงมาห้องหาเขาเลยเท้าจะให้ได้ยังให้ยังจะอยู่ตายขอให้กับข้าวเศร้าไว้กิน <laughs> เป็นอะไรนี่เดี๋ยวนี้เออเป็นอะไรเอาอะไรแบบ มันลอยน้ำได้ปะล่ะนี่กระติบนี่หืม มันลอยน้ำได้อยู่เด้นี่สิบอกไงโอ้ยโกหกหน้าตายตกนรกว่ายน้ำไม่เป็นพันนะ หาหัวมึงเอ้ย ตัวไผ่บ่ตัวตัวโซเชียล ตัวโซเชียลมันจะโดนแล้วนะ <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นวะนี่แม่ มึงเห็นคลิปเพิ่นว่ายน้ำกับลูกอยู่ขี้หลังขี้ข้อกันว่ายน้ำอ่องลองอ่องลอง อืมกระโดดซ้ายกระโดดขวางางแล้วงางอีกวะว่ายอยู่หั่นน่ะ ยังมีหน้าบอกว่ายน้ำไม่เป็นหาแดดหลักเอ้ย อืม ครับอืม อ๋อจัดนวด ชุดน้ำ นัวแซ่บขมิ้น หอมขมิ้นหวกเลยนี่ หมกหวก หมกหวกหมกหวกนะเธอ ว่ามันอย่างนี้หมกหวกเดี๋ยววันหลังสิหมกหัวปลาดูมีหัวปลาอยู่หัวหนึ่งนู่นหัวปลานั่นหัวปลาสบะโอ้แม่นหัวปลาแซลมอน อืม คือหมกแบบนี้เนาะแซ่บ บอกให้ หวกน้ำมาอ๋อแบบนี้แซ่บ แซ่บก็แกงอีก เดี๋ยวจะมือหนึ่งสิแกงแค่นอนมาส่งสู้กิน แกงแค่นอนมาส่งเนาะแกงหวกเนาะ แกงหวกใส่หน่อไม้ส้มเนี่ยอืมมองเห็นชัดปะ เดี๋ยวเราตอดก่อนตอดอีกตอดอีกมาเออว่ามองเห็นชัด หมกหวกใส่หน่อไม้ส้มนะ โอ้โหเดี๋ยวเลยคำใหญ่ค่ะ อืม แซ่บ ถูกเรียกกันครับนี่วะ บ่ถูกจะจับมือ เลขออกงามเนาะ พระ พระส่งเลขมาให้ยันผู้โพสดูยันผู้โพสอยู่อันเฟซบุ๊ก เพิ่นขับเห็นอยู่หรอกเพิ่นจุดธูปได้ศูนย์หาพระส่งมาให้ <laughs> พระเล่นเลขกันยังวะ <laughs> แต่คนเล่นมาเล่นคนหนังส่งเลขมาให้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นแฟนคลับได้ชมกันนะ มันส่งเลขมาให้ยายดู <laughs> จะพูดว่าซื้อจากบาทไม่ได้จ้อย แบบ เพิ่นจุดธูป มันอยู่เลขธูปมันขึ้น ศูนย์ห้า เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก แฟนคลับบอกโอ้ยยายไม่ออกหรอกศูนย์ห้าเพราะว่ามันออกเลขลาวแล้วสันวะอืมเลขลาวออกศูนย์ห้าเห็นปะอืม บางทีมาออกเลขไทยแบบนี้ว้ายลอตเตอรี่ไทยพากันถือ บ่ถือแต่หมากับแมวอะแสดงว่ายายพูดเป็นหมาหรือเป็นแมวบ่ถือเลขพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่น อืม แซ่บ หมกฮวก หมกฮวกใส่ถั่วพู ถั่วพูถั่วพู เออมันถั่วพู ก็อย่างนั้นแบบนี้ นี่ไหมนี่ไหม กรอบไหม กรอบขนาดเรื่องของน้องเรียกว่าออก กับไส้บักเทีย มันได้กระเทียมต้มยำยังมักกิน ผัวมักได้กระเทียมนั่นน่ะผัวกินอืม อืม แซ่บ